สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมรณกรเอี่ยมคำชัยและทีมข่าวนะครับในวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศนะครับผ่านระบบออนไลน์ต่างๆตั้งแต่ Facebook ครับสามารถพิมพ์คำว่า BoonNews ได้เลยส่วน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ครับโดยจะออกอากาศในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ติดตามรับชมผ่านทางสถานี จี บี เอ็น นะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทบทวนย้อนหลังกันได้ที่ระบบซูมออนไลน์ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งหมดนี้ตามเวลาประเทศไทยครับ ก่อนที่เราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญนะครับ วันนี้นำทบทวนโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ ทบทวนโอวาทพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายในบทที่ว่า เราครองเรือนก็เหมือนกันเสียทรัพย์เสียไป ศีลอย่าให้เสียต้องรักษาไว้ ศีลเป็นสิ่งสร้างทรัพย์เจ้าทรัพย์เสียถ้าว่ามีศีลแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นคนดีคนบริสุทธิ์แล้วเป็นเจ้าทรัพย์ทรัพย์ดึงดูดในโลกให้มาหาไม่ต้องเดือดร้อนอะไรให้บริสุทธิ์จริงๆนะ โอวาทพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารผู้ค้นพบวิชาธรรมกายครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับเริ่มต้นที่กิจกรรมของทางภาคีเครือข่ายโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขทั่วประเทศร่วมประชุมสัมมนาเพื่อยกระดับการดำเนินงานวัดสวยด้วยความสุขเพื่อให้วัดเป็นสถานที่สัปปายะพร้อมรองรับการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาของประชาชนครับ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติวัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานี สมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระดับประเทศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า พร้อมบรรยายพิเศษเรื่องประสิทธิผลการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐทั่วประเทศ โดยมีพระธรรมรัตนาภรณ์ประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลางฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงกล่าวถวายรายงาน และบรรยายเรื่องผลการดำเนินโครงการวัดประชารัฐในรอบ ห้า ปีการสร้างวัดสวยด้วยความสุข และนายเอกวิทย์มีเพียรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีถวายสักการะประธานในพิธีครับ ทั้งนี้ภายในงานมีเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดพระเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดประธานฝ่ายสาธารณูปการประจำจังหวัดและผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่ายโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขทั่วประเทศเข้าร่วมประชุม โดยรูปแบบการประชุมนะครับก็มีทั้งออนไซต์ณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติวัดเขียนเขตพระอารามหลวงและประชุมผ่านระบบออนไลน์โดยผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของระบบซูมออนไลน์ครับ นอกจากนี้ก็มีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านระบบ Facebook Fanpage ด้วย นอกจากนี้ภายในงานครับการประชุมก็มีนางสาวชุติยาแก้วมณีรองผู้อำนวยการปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังได้บรรยายเรื่องบทบาทและความร่วมมือในการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ การแลกเปลี่ยนนะครับมีการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการยกระดับโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในระยะที่สองและแนวทางการพัฒนาฐานข้อมูลเพื่อหนุนเสริมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของคณะสงฆ์ระดับจังหวัด โดยพระสุธีรัตนบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนุกรรมการและเลขานุการโครงการส่วนกลาง มีนายองค์อาจธรรมนิธานนะครับ อนุกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการโครงการส่วนกลางเป็นพิธีกรในการดำเนินเสวนาครับ ทางด้านสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมกล่าวว่าการที่จะให้โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขดำเนินไปได้ด้วยดีได้นั้นจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยความสามัคคีของคณะสงฆ์หน่วยงานรัฐและประชาชนในการให้ความร่วมมือ ซึ่งความสามัคคีนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญในการประกอบกิจกรรมกิจการทุกอย่างให้สำเร็จผลได้ เพื่อให้วัดเป็นที่เหมาะแก่การบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาได้อย่างสมบูรณ์ และในช่วงนี้นะครับ BoonNews มีบทสัมภาษณ์ของพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลางพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ
ในการประชุมครั้งนี้นับว่าได้ประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจ กับพระเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดถึงการทำงานหรือการบริหารงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ให้เกิดมีประสิทธิภาพ ในการทำงานมากยิ่งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านเลขานุการ ประธานคณะอนุกรรมการประจำหนต่างๆได้ อภิปรายให้ความรู้หลายเรื่อง จนเป็นที่ประจักษ์มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในการทำงาน ก็คิดว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนี้จะเป็นประโยชน์ ในการที่จะนำพาพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือวัดวาอารามต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม และวัดก็จะเป็นศูนย์กลางของชุมชน ในการทำงานต่างๆการทำงานของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้น วัดมีแต่ได้กับได้เพราะว่า จะทำให้วัดนั้นเกิดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย คนที่อยู่ข้างวัด ซึ่งเป็นสังคมที่อยู่รอบวัดชุมชนที่อยู่รอบวัด อาจจะมีท่านนายกเทศมนตรีท่านประธานนายกอบต. กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆที่อยู่ใกล้วัด พร้อมทั้งภาคีเครือข่ายเช่นโรงงานต่างๆที่อยู่ใกล้วัด ก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับวัด <coughs> เมื่อทำงานร่วมกับวัดสังคมร่วมกับวัดแล้วสุดท้ายเราก็จะต้องไปไปไปพัฒนาพันธกิจที่สำคัญก็คือพัฒนาจิตและปัญญา การประชุมครั้งนี้จึงเกิดประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง กับท่านเลขานุการท่านเจ้าคณะจังหวัดและก็ ผู้ที่เขาร่วมประชุม
เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการหนึ่งเพื่อได้ฟังนโยบายของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ในฐานะองค์ประธานในการดูแลโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขได้เห็นแนวปฏิบัติที่ชัดเจนของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์องค์ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการ แล้วก็เห็นความร่วมมือของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาพูดถึงแนวทางความร่วมมือเพื่อตอบสนองนโยบายของคณะสงฆ์และก็ภาครัฐส่วนแนวปฏิบัติวันนี้ก็คงได้ฟังจาก หลายๆฝ่ายโดยเฉพาะเลขานุการโครงการในแต่ละหนที่ท่านไปขับเคลื่อนในเชิงพื้นที่ซึ่งการดำเนินการของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในเชิง ปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ได้เห็นภาพแนวปฏิบัติที่ ชัดเจนขึ้นจากนโยบายที่ดี แล้วก็ลงนำไปสู่การกรอกข้อมูล การพัฒนาฐานข้อมูลในเว็บไซต์ แล้วก็ในระบบออนไลน์ ที่จะทำให้วัดต่างๆ รวมทั้งภาคประชาชนเข้าถึงข้อมูลของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเยอะขึ้น วันนี้จึงเน้นการประชุมผ่านเลขานุการของเจ้าคณะจังหวัดทั่วประเทศ
ในวันนี้ได้มีโอกาสมาสนองงานคณะสงฆ์นะครับด้วยการเข้ามาร่วมหนุนเสริมการดำเนินงานของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ในส่วนกลางแล้วก็ร่วมมือกับทางส่วนภูมิภาคด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการสื่อสารและเพื่อการบริหารจัดการโครงการซึ่งปัจจุบันใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท วัดสามห้าเจ็ดเก้า ดอท คอม เพื่อรวบรวมเอาทั้งองค์ความรู้ของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขซึ่งมุ่งสู่การสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอด้วยกลไกของการดำเนินโครงการทั้งสามพันธกิจห้าสอที่เป็นเครื่องมือเจ็ดขั้นตอนการดำเนินงานและก็เก้าพื้นที่ในการพัฒนาได้มาออกแบบเป็นระบบสารสนเทศนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจในองค์ความรู้และนำเอาผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นในการสร้างวัดสวยด้วยความสุขในการสร้างวัด ให้เป็นวัดที่อยู่ในกลางใจชุมชนแล้วก็นำข้อมูลนั้นกลับมาสู่ระบบสารสนเทศแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีแล้วก็การทำงานร่วมกันของพุทธบริษัทสี่ทั่วทั้งประเทศดังนั้นนี่ถือว่าเป็นบุญกุศลใหญ่นะครับ
คุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่ในช่วงสัปดาห์เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายซึ่งเป็นวันสำคัญที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารได้ค้นพบวิชาธรรมกายวิชาที่จะนำพาดวงใจของมวลมนุษยชาติไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นจากวัฏสงสารมุ่งเข้าสู่เส้นทางสายกลางภายในคือพระนิพพานด้วยการทำใจหยุดทำใจนิ่งแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น และการทำใจหยุดทำใจนิ่งนี่เองครับเป็นหนทางที่จะนำพามวลมนุษยชาติไปสู่ความสุขและความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมครับ ค่ำคืนอัศจรรย์ของวันเพ็ญเดือนสิบ ณ อุโบสถวัดบทบนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรได้ค้นพบวิชาธรรมกายที่จะนำพาสรรพสัตว์ข้ามพ้นวัฏสงสารด้วยการไปรู้ไปเห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งการรู้การเห็นนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ
ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมา รเพราะ
และนี่เองคือหัวใจสำคัญของวิชาธรรมกาย การหยุดใจก็ต้องทำให้ถูกส่วน คือหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้เป็นที่หยุดใจอย่างถาวร ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ หยุดอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย ซึ่งน่าอัศจรรย์จริงๆ ไม่มีคำสอนไหนจะวิเศษเท่าคำว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม โดยท่านได้แนะนำไว้ตามวาระพระบาลีว่า นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี
เชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา
พระมหาภาสกรธรรมวัฒญญูปริญญาธรรมเก้าประโยควัดพระธรรมกายนะครับ ท่านได้เมตตาขยายคำสอนซึ่งเป็นอมตะวาจาของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ มีความสำคัญอย่างไร และทำไมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารจึงเอาชีวิตทุ่มเป็นเดิมพันในการนำวิชาธรรมกายกลับคืนมาสู่ดวงใจมวลมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้รู้ถึงหลักวิชาตามรอยแบบอย่างของครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายครับ
พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเมื่ออุปสมบทแล้ว ตั้งแต่วันแรกท่านก็ลงมือหลับตาทำภาวนาต่อเนื่องไม่เคยขาด แต่ต้องใช้เวลาถึงสิบสองปี นะกลางพรรษาที่สิบสอง จึงสามารถจะนำวิชาธรรมกายนี้กลับคืนมาได้ ที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียง นะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเป็นวันพระใหญ่ ช่วงเช้านะหลังจากเสร็จภัตกิจท่านก็ได้ลงมือ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนั่งเข้าที่หลับตา นะจนใจหยุดนิ่ง จนได้ดวงใสๆ หลังจากนั้นท่านก็คงจะเกิดความมั่นใจว่า ทางที่ท่านได้เดินมานี้ถูกต้องแล้ว ภาคกลางคืนท่านมานั่งต่อ จนสามารถที่จะ นำวิชาธรรมกายกลับคืนมาสู่โลกใบนี้ได้อีกครั้ง เมื่อแรกที่ท่านเข้าถึง ท่านก็ถึงกับอุทานออกมาว่าเพราะมันยากอย่างนี้เองคนถึงไม่เข้าถึงกัน นะวิชาธรรมกายเป็นทุตถสังทุรานุโพธัง นะเห็นตามก็ได้ยากรู้ตามก็ได้ยาก แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่มีความอุตสาหะมีความวิริยะ ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเรานำวิชาธรรมกายกลับคืนมาสอนให้กับพวกเราได้อย่างง่ายๆลงมือปฏิบัติได้อย่างง่ายๆโดยให้เคล็ดลับไว้ตัวเดียวคือหยุดเป็นตัวสำเร็จ ถ้าไม่หยุดแล้วก็ไม่สำเร็จ หยุดอย่างไร คือหยุดใจเอาไว้ นะหยุดใจเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายของเรา เมื่อหยุดแล้วเมื่อหยุดแล้วจึงดับการหยุดนี้เองเนี่ยภาษาบาลีมันก็ตรงกับคำว่าสมถะ คือหยุดคือสงบคือนิ่ง เมื่อมีสมถะเป็นพื้นฐานก็สามารถจะพัฒนายกระดับจิตใจ ไปสู่วิปัสสนาคือการรู้แจ้งเห็นจริงได้ เพราะฉะนั้นวิชาธรรมกายจึงเป็นทั้งสองแขนง คือเป็นทั้งสมถกรรมฐานเป็นทั้งวิปัสสนากรรมฐานสามารถทำตนให้ถึงพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นวิชาธรรมกายจึงเป็นวิชาที่สำคัญ แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงสูญหายไปหลังพุทธปรินิพพานห้าร้อยปี เพราะเป็นวิชาที่สำคัญอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราทั้งหลาย ที่เป็นลูกหลานของท่าน ได้เห็นถึงความสำคัญ ที่ท่านสละแรงกายแรงใจสละชีวิตถวายเป็นพุทธบูชานำวิชาธรรมกายกลับคืนมาแล้ว ก็ต้องหมั่น ปฏิบัติตามหลักที่ท่านได้ให้ไว้คือการหยุดเป็นตัวสำเร็จ นอกจากหยุดแล้วเนี่ยก็มีวิธีการง่ายๆ คือสี่สอ นะคือสี่สอได้แก่สติ สบาย สม่ำเสมอและหมั่นสังเกต นะสติสบายสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกตสี่ตัวนี้ก็จะนำไปสู่ผลแห่งการปฏิบัติ นะเพราะพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ได้บอกไว้อีกว่า ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก นะมาเราหมั่นประกอบเหตุอย่างง่ายๆสบายๆอย่างมีสติแล้วแล้วก็หมั่นสังเกตผลเพื่อปรับปรุงการปฏิบัติของเราให้ดียิ่งขึ้น ผลอันประเสริฐก็จะตามมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายผู้เป็นลูกหลาน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพระผู้ปราบมาร มาตามระลึกถึงวันสำคัญ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ คือวันที่ท่านได้นำวิชาธรรมกายกลับคืนมาสู่ โลกใบนี้อีกครั้งหนึ่ง วิธีการที่ดีที่สุดในการที่จะปฏิบัติบูชาท่าน คือการปฏิบัติวิชาธรรมกาย ด้วยการหยุดใจ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าดูก่อนอานนท์ ผู้ใดแลจะเป็นภิกษุก็ตามภิกษุณีก็ตามอุบาสกอุบาสิกาก็ตามเนี่ย บูชาเราด้วยการปฏิบัติบูชา ผู้นั้น ถึงจะชื่อว่าบูชาพระพุทธเจ้าได้จริงๆแม้จะบูชาด้วยอามิสสิ่งของก็ยังไม่ชื่อว่าบูชาพระพุทธเจ้า แต่เมื่อบูชาด้วยการปฏิบัติจริงๆ คือการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมประพฤติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรมอยู่เนี่ยถึงจะชื่อว่า ปฏิบัติบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าแบบจริงๆเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายผู้เป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ เมื่อถึงวันบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ก็ต้องมา บูชาครูวิชาธรรมกายด้วยการเดินตามปฏิปทาของท่านที่ได้ทำไว้เป็นรอย ทั้งสอนให้ทำทั้งนำให้ดู ตามแนววิชาธรรมกายที่ท่านสอนไว้คือหยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุดแบบไหน หยุดด้วยสี่สอแล้วยังไงต่อ ก็ต้องทำแบบจริงๆ อ่าจริงแค่ไหนก็ยึดตามคำท่านเลยคือจริงแค่ชีวิตสิ เอาชีวิตเป็นเดิมพันปฏิบัติบูชาท่าน เราทั้งหลายก็จะได้เข้าถึงของจริง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็จะได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานที่เห็นถึงความสำคัญ ของวิชาธรรมกายที่ท่านได้สละชีวิต นำกลับคืนมาฝากให้กับพวกเราไว้อย่างถูกต้องอย่างแท้จริง
งานบุญพิธี หนึ่งร้อยห้า ปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ลูกศิษย์หลานศิษย์ทุกท่านจะได้มาเชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและเติมเต็มผังสำเร็จในการเข้าถึงวิชาธรรมกายด้วยการร่วมกันปฏิบัติบูชาทำใจให้หยุดทำใจให้นิ่งถวายเป็นกตัญญูบูชาเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณอันไม่มีประมาณที่ท่านได้ค้นพบวิชาธรรมกายกลับคืนมาสู่ดวงใจของมวลมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่งครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนกันบ้างนะครับในช่วง World News วันนี้ครับ World News จะนำพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดแรกนั่นก็คือวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระเพื่อสืบทอดอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธครับ โดยในช่วงของการประกอบพิธีกรรมนะครับช่วงเช้าตามเวลาท้องถิ่นได้มีการจัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวอันประณีตสวยงามเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นก็ได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีการประกอบพิธีกดปุ่มไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระนำโดยกลุ่มลูกตะวันธรรม คณะที่สองนะครับกัลยาณมิตรโสภาตาเลอะกัลยาณมิตรวันทองผมทองเป็นผู้แทนกดปุ่มไฟส่องสว่างในครั้งนี้ จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครับภาคสายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยในเทศกาลเข้าพรรษา พร้อมทั้งมีการประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังต่อไปนี้ พิธีกล่าวคำถวายบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรปาริมาธรรมปริพัตราครับและกลุ่มลูกตะวันธรรม ต่อไปนะครับก็เป็นกัลยาณมิตรปิยวานญาณสิริครับ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัดนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรปิยวานญาณสิริกัลยาณมิตรอัญชลีอุบลรัศมี พิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรมกรชาวานิช และกัลยาณมิตรอัจพิมาเขื่อนคำ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคนะครับ นำกล่าวโดยลูกตะวันธรรมจากนั้นก็เป็นกัลยาณมิตรดวงเดือนลิมปานนท์ครับและกัลยาณมิตรอิสรีชาวานิช พิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมีครับนำกล่าวโดยกลุ่มลูกตะวันธรรม มีทั้งกัลยาณมิตรวาสนาศรีสมนะครับ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารน้ำปานะนำกล่าวโดยกลุ่ม เอ็น แอล ศูนย์เจ็ดสอง คือกัลยาณมิตรมารุณีคำภูนอกและกัลยาณมิตรสุนัชยาชัยรัตนะ พร้อมกันนี้ครับสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นก็ได้มีการแจ้งข่าวสารงานบุญนะครับต่างๆที่ทางวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์จะได้จัดในโอกาสต่อไปเพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญทุกๆท่านด้วยครับ ไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกาบ้างนะครับเริ่มต้นที่วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัสครับ โดยพิธีกรรมในภาคค่ำนะครับเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นและปฏิบัติธรรมจากนั้นนำกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพิธีกรนะครับแล้วก็ร่วมพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัส ประธานนำกล่าวครับคือกัลยาณมิตรดอกเตอร์จุฑามาสุขบันเทิง จากนั้นผู้แทนท่านประธานได้น้อมนำผ้าป่า เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีนะครับแล้วก็คณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระครับโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรแพงตานะครับศรีหราช พิธีกล่าวคำถวายกองบุญระเบียบดอกไม้โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรวรไทยประเสริฐ พิธีอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระโดยมีกัลยาณมิตรธนอินชมชัยปัญญา พร้อมกันนี้ประธานนำกล่าวทุกคณะและสาธุชนถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันนะครับประกอบพิธีบูชาข้าวพระและรับชมประมวลภาพสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดคือเดือนกันยายน รับชมประมวลภาพทบทวนบุญตลอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และในโอกาสนี้พระปดิกากิติกิติโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคนซัสท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวถึงความสำคัญของพิธีบูชาข้าวพระใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในหนึ่งเดือนก็มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นจึงไม่อยากให้พลาดบุญสำคัญ และได้แจ้งข่าวสารงานบุญนะครับโดยเฉพาะการประชาสัมพันธ์งานบุญกฐินสามัคคีของวัดพระธรรมกายแคนซัสซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้จึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันประกอบบุญญกริยาที่เป็นกาลทานโดยพร้อมเพรียงกันครับ ต่อด้วยผังรายการซูมที่น่าสนใจนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยในพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และพระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์บูชามหาปูชนียาจารย์นะครับเข้ากิจกรรมได้ที่ห้องซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาต่อเลยครับเวียนประทักษิณณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าสู่ห้องซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม แล้วก็ติดตามผังรายการซูมที่น่าสนใจอีกหลากหลายรายการนะครับที่ ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ครับ ต่อด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้แล้ววันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สิบกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นวันที่เราทุกท่านมาร่วมกันระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ท่านเอาชีวิตทุ่มเป็นเดิมพันณอุโบสถวัดปวดปนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีนะครับ โดยสำหรับกิจกรรมงานบุญนะครับที่วัดพระธรรมกายจะมีการประกอบบุญญกริยาตั้งแต่ในช่วงภาคเช้าโดยเวลาประมาณนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีพบกับรายการพิเศษนะครับหนึ่งร้อยห้าปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีครับพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพิธีกล่าวคำถวายอาคารแปดสิบปีหลวงพ่อบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีรายการพิเศษหนึ่งร้อยห้าปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีรายการพิเศษนะครับเป็นรายการสู้ต่อไปออนซูมครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่สอง สิบห้านาฬิกาครับปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร สิบเจ็ดนาฬิกาครับรายการพิเศษหนึ่งร้อยห้าปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายครับ จากนั้นพอในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับจะเป็นรายการพิเศษหนึ่งร้อยห้าปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายที่จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์ทั่วโลกมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเก้านาฬิกา และจากนั้นนะครับในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะเข้าสู่พิธีฉลองชัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรไปสู่ที่เป้าหมาย สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้าน หนึ่งร้อยห้า จบครับ สามารถติดตามกิจกรรมงานบุญต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ คิว อาร์ Code ปรากฏบนหน้าจอแล้วเข้าร่วมกิจกรรมได้ทั้งระบบซูมออนไลน์และก็สถานี จี บี เอ็น ท่านใดสะดวกนะครับก็เดินทางมาที่วัดพระธรรมกายทุกทุกอย่างนะครับก็จะปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับเชิญชวนท่านชายแมนๆนะครับมาบวชในโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการนี้บวชข้ามปีเลยครับตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พิธีบรรพชานะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ณ วัดพระธรรมกายครับ ส่วนพิธีอุปสมบทนะครับจะจัดตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ถึงวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคม รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้าไปดูได้นะครับทางโซเชียลมีเดียต่างๆ คือ แอท ธรรมกายาอินโฟ นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดในเว็บไซต์นะครับคือ ดับเบิลยู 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 ดอท บัว ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม วาย เซ็นเตอร์ ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ และปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า นิสัมมะการนังไสโย ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำย่อมดีกว่า รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ